ชื่อเรืองศักดิ์ อนุวัตรวิมลนะฮะ จริงๆก็ทำงานศิลปะมาค่อนข้างนานพอสมควรเหมือนกันน่าจะประมาณ20กว่าปีแต่ว่าถ้าจะนับแบบงานเพ้นท์งานพวกนี้คือนับได้นานกว่านั้นเยอะมากแต่ จะนับตอนช่วงที่เริ่มไปแสดงงานที่เบลเยียมแล้วกันเพราะช่วงนั้นนี่เป็นช่วงที่แบบมีความมั่นใจสูงกล้าพอที่จะไปทำงานที่แบบแปลกๆหรือหลุดโลกในงานที่เมืองไทยไม่สามารถจะทำได้ในช่วงเวลา เรื่องของคน เป็นประเด็นหลักใหญ่อันนึงแต่เป็นสิ่งที่มันทำได้ยากโดยเฉพาะในช่วงที่เพิ่งเริ่ม study เพิ่งเริ่มอะไรเนี้ยหรือแม้กระทั่งแบบตอนที่แสดงงานแล้วก็ตามแต่ว่ามันไม่สามารถจะออกมาเป็นภาพที่มันชัดเจนได้มันกลายเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเป็น personal เป็นไอเดียเชิง personal ทีนี้การจะทำให้เป็นรูปร่างของคนหรือว่าไอเดียเกี่ยวกับคนเนี่ยให้เป็นความหมายในเชิงที่แบบมีความเท่าเทียมมีความ equal ซึ่งกันและกันเนี่ยตอนนั้นเนี่ยยังคิดไม่ออกว่าจะทำไงได้แต่พอไปเห็นงานจากที่ต่างประเทศบ้างหรือนี้บ้างได้พูดคุยกับคนบ้างอะไรเงี้ย มีหลายไอเดียหลายวิธีการจนกระทั่งไปเจอตำนานอันหนึ่งชื่อโกเลมเป็นตำนานแบบโบราณมาก เคยดูหนังแล้วล่ะ ก่อนหน้านั้นนานแล้วแต่ไม่เคยติดไว้อยู่ในหัวเลย จนกระทั่งแบบพอไป เห็นเพื่อนพูดเห็นคนอื่นพูดเนี่ยแล้วมันตั้งคำถามอันหนึ่งตอนที่อยู่ที่แอนต์เวิร์ปในช่วงที่เรากำลังคิดถึงคำว่าโกเลมอยู่เนี่ยมนุษย์ดินปั้นที่มนุษย์อีกคนหนึ่งเอาวิญญาณหรือสปิริตใส่เข้าไปแล้วให้เคลื่อนไหวได้มันคือการสร้างคน แต่ตอนที่อยู่แอนต์เวิร์ปนั้นนะ คือสงสัยว่าทำไมเล็บของเราเนี่ยการงอกหรือรู้ตัวว่ามันพอที่จะอยู่แค่นี้ได้อะไรเงี้ยคือมันมี คำสั่งที่ control ตัวมันเองอยู่พอเรารู้ไปเรื่อยๆแล้วก็ตามหาคำถาม จากคำถามนี้ไปหาคำตอบความไม่สมบูรณ์แบบไม่สมบูรณ์แบบของมนุษย์เนี่ยมันเลยไปที่มาของการตั้งคำถามในชื่อของ Golem Project ทีหนึ่งซึ่งเราก็เจอคำถามที่แบบซ่อนอยู่ในนั้นอีกเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ โกเลมคืออะไรจริงๆมันตอบได้ยากนะเพราะว่าถ้าตำนานดั้งเดิมมันมีอยู่แล้วแต่สำหรับผมเนี่ยผม ผสมผสานความหมายของมันเข้ากับการที่มนุษย์เราด้วยกันเอง พยายามปรับปรุงชีวิตคุณภาพชีวิตของเราเองมันไปพ่วงกับโปรเจกต์เก่าก่อนหน้านั้นคือ Ash Heart Project Ash Heart Project คือการสร้างหัวใจของมนุษย์โดยผ่านการเผาขี้เถ้าของสิ่งมีชีวิตต่างๆในช่วงระหว่างนั้นเนี่ยการเผาขี้เถ้าเนี่ยคำถามมันเกิดขึ้นมาคือแล้วสัตว์หรือพืชพวกนั้นเนี่ยตายเพื่ออะไรในส่วนหนึ่ง ที่นอกจากเรื่องของอุบัติเหตุหรืออะไรเนี้ย มันมีส่วนหนึ่งเรื่องความเชื่อเรื่องฐานะของความเป็นยาเรื่องสิ่งที่ปัดเป่า โชคร้ายหรือเรื่องนี้นั่นคือจุดที่เริ่มต้นมาเป็น Golem Project ในรูปแบบที่กำลังทำอยู่ เป็นการเอาขี้เถ้าของสิ่งต่างๆที่ได้รับการขนานนามหรือถูกแทนที่ด้วยความเชื่อของมนุษย์ แล้วมาปั้นเป็นชิ้นส่วน ต่างๆของมนุษย์ที่เราคิดว่ามันช่วยรักษาหรือ ให้เรามีชีวิตที่ดีต่อไปได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น Golem Project ของผมคือการเอาสิ่งต่างๆที่มนุษย์ ไปแทรกแซงไปแปะป้าย ประกอบขึ้นมาเป็นร่างกายมนุษย์กลับขึ้นมา อีกแง่หนึ่งก็คือมันเป็นโปรเจกต์ที่คู่ขนานกันคือนี่ก็คือความเป็นชิ้นส่วน แต่การตรวจสอบโกเลมมันคือการทำงาน drawing ซึ่งนั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้น กับ SAC ในปี 2022 เงื่อนไขของมันคือทุกชิ้นต้องประกอบเข้าหากันได้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพราะนั้นตัว drawing เองหรือตัวชิ้นส่วนต่างๆ เองก็ตาม ที่ทำจากขี้เถ้ามันอยู่ในคอนเซปต์เดียวกันคือต้องประกอบเข้าหากันใหม่ได้ แล้วอย่างงาน drawing เองเนี่ย จริงๆมันพูดถึง human race คือความเป็นเชื้อชาติพันธุ์ของมนุษย์ด้วย เพราะว่าเงื่อนไขของความเป็นมนุษย์เนี่ยเราไม่สามารถจะระบุได้อย่างเดียวว่าโอเค ผมเห็นคนคนนี้สวยเลยบอกว่าเนี่ยนี่คือมนุษย์เป็นต้นแบบไม่ใช่ เพราะนั้นนี่คือการตีความกลับมาคือถึงความหมายว่า equal ของมนุษย์ ถ้าจำได้คือในช่วงแรก ๆ ของโควิด -19 เนี่ย เราได้ข่าวว่ามันอาจจะมาจาก ความเชื่อเรื่องอาหารที่เป็นยา ไม่ว่าจะเป็นตัวนิ่ม ตัวลิ่น หรือค้างคาวหรืองูหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยส่วนที่จะคิดว่าเป็นไวรัสที่มนุษย์สร้างขึ้นมาผลิตขึ้นมาแล้วตามแต่ อันนี้คือเป็นอีก issue หนึ่งพอเหมาะกับโปรเจกต์โกเลมของตัวมันเองด้วยเหมือนกัน ในเรื่องความเป็นเชื่อในเรื่องความเป็นยาอะไรเงี้ยในปี 2022 เนี้ยที่จะเกิดขึ้นเนื่องจากมันเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างใหญ่มาก ไม่สามารถจะทำให้มัน complete ได้ในพื้นที่เดียว เลยแตกออกมาเป็น 2 area 2 issue ด้วยกัน คือ 1 คือ embodying the monster ที่จะเกิดขึ้นที่ SAC จะเป็นการพูดถึงนิยามของคำว่าโกเลม การสนทนาผ่านหนังสือต่างๆ ที่มีการอ้างอิงถึง หรือแม้กระทั่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับชื่อโกเลมเลย แต่ว่ามีรากที่มาคำว่าโกเลมเหมือนกันตัวอย่างเช่นของมาเลชาลีก็คือแฟรงเกนสไตน์หรือแม้กระทั่งตัว robot ต่างๆ ซึ่งมันคือการพยายามสร้างมนุษย์ขึ้นมาใหม่อีกรูปแบบหนึ่ง สิ่งที่จะเกิดขึ้นที่เวอร์แกลเลอรี่จะเป็นโปรเจกต์ชื่อ Uncanny มันมีนิยามหนึ่งของ Uncanny คือสิ่งที่ใกล้เคียงมนุษย์มากที่สุด แต่มันก็ยังไม่ใช่มนุษย์ เพราะฉะนั้นนิยามของว่า Uncanny มันจะมีความหมายในเชิงว่าน่าสะพรึงกลัว น่าหวาดหวั่น เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่เราเจอสิ่งที่เรารู้สึกว่า มันคล้ายกับเราแต่มันไม่ใช่เรา มนุษย์จะมีสัญชาตญาณบางอย่างที่เราจะหวาดกลัวมันไว้ก่อน เราจะไม่สามารถจะไว้ใจได้ Embodying the monster กับ Uncanny จริงๆมันเป็น2 part ที่มีความน่าสนใจคนละแบบกัน Embodying the monster จะเป็นการรวบรวมภาพของมนุษย์ที่ผ่านมาในอดีตผ่านการแปะสิ่งมีชีวิตต่างๆ สร้างให้ว่าเรามันมีที่มาอย่างไง หรือตำนานต่างๆว่าเราจะมีหน้าตาอย่างไงจนกระทั่งมาถึงปัจจุบัน ส่วน Uncanny จะเป็นกึ่งกึ่ง manufacturing เป็นการ ผลิตชิ้นส่วนออกมา ใน2 part นี้ก็เลยแบบมัน relate กัน ถ้าอันหนึ่งที่ SAC กับอันหนึ่งที่ Uncanny Uncanny จะดูเหมือนงานโรงงานงานหุ่นยนต์มากๆ แต่ขณะที่ Embodying the Monster จะเป็นการพูดคุยทำความเข้าใจความเป็นมนุษย์ด้วยกันเอง